โอ้ตอนนี้ออกมาอีกแล้วนะครับ
เติมน้ำมัน
อ๋อเติมน้ำมันก่อน
ถ้าสามร้อยที่แม่มาพอไม่ได้ใช้
เต็มถังเลยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำมันแล้วก็จะ
ลงอย่างนี้เลย
แล้ว
บรรยากาศดี
โอ้วันนี้มามีสมาชิกใหม่นะครับมาเพิ่มหนึ่งคนนะครับ แอดตองนะครับผม
ลิงบาบู
ร้อยสี่สิบสี่บาทร้อยสี่สิบห้าบาท
ๆไม่ได้มาสามร้อย
อืม ร้อยสี่สิบสี่บาทโอ้เต็มถังแล้ว ขี่ได้อีกอาทิตย์หนึ่ง ไปขี่ดูกันเนี่ย เดี๋ยว เราจะกลับไปนู่นเลยเนาะ ซอยนั้นนะ ซอยเดิมใช่ไหม
กับแว้นเลยคราวนี้ เพราะว่าทางนั้นตองยังไม่รู้จักด้วยเราจะได้ไป
อืม
ทางที่ออกมาจาก
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ทางที่ออกมาจากจำปาดง
ตื่นเต้นไหมตอง
ตื่นอยู่ค่ะ
ตื่นนะครับผม
เดี๋ยวบอกใหม่ละ
ไป
หมายถึงตื่นนะเพิ่งตื่นนอน
นอนเพิ่งตื่นใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไปต่อกัน
ตื่นเต้า
โอ้วันนี้พานักศึกษานะมาถึงบ้านดงป่าแดงนะครับผม
โอ้
ไกลมาก
ไกลนะครับวันนี้มาไกล มนเมานะครับจะเมาอีกแล้ว
ผมว่าแล้วว่ามันจะมีขนมโบราณ
โอ้โห
แต่อันเก่าเออเก่ากึกเลย
เอา
แทบไม่เจอเลย
หายากนะเนี่ย
หายากมากเลยเนี่ย จ่ายคนไหนเนี่ย
ใจยายเลย
อ๋อฮะ
เดี๋ยวเราจะกลับเลยนะครับหลังจากซื้อของเสร็จเติมพลังกันหน่อยมันร้อน
เติมพลังเป็นสิบห้าบาท
ย้ายบ้านยังนี่ย้าย
มันลงประแดง
ดงป้าแดง ถ้ากันมาได้
เอาเอานำกันเหรอ
ถ้ากันมาได้จำปาดง
เป็นยี่สิบบาท
ไกลว่าจากจำปาดง
ไม่ไม่
บ่ ผมลัดมาทางหลังนะมาทางป่ายาง
โอละยิ่งความเลย
อ่า
ตาความมัน เป็นอันอันอันยี่สิบ
น้ำมนต์ต้องชวนพี่โอมมาด้วยนะ
อ่ะ
ชวนพี่โอมขับสิ ขับไหมพี่โอม
ป้าที่พี่จะพูดสวยๆเป็นอย่างมาคะ
ลำค่ะ
ลำลำอัน
เดี๋ยวพี่ซื้อน้ำโค้กก่อนพี่หิวน้ำมา
ดู ลุงพลเนี่ย
ผมจ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เสียมนจะเลี้ยง
ลำดอกหนู ลำดีไม่ดีนะ
โค้ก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 ไม่มีโค้ก
พวกนี้พวกนี้
มีแต่ เอส นะเอา เอส ก็ได้นะ
ไม่ได้หรอก ถ้าลุงคนเหมือนเดิมแหละก็แล้วไปทางไหนได้ทาง เนี่ย
สวัสดีครับผมหลังจากเมื่อกี้นะครับพาไปเติมน้ำมันมานะครับนี่เราก็มา ท่องผจญภัยนะครับ adventure นะครับโดยน้ำมนต์นำทีมนะวันนี้
ไปแบบไปพร้อม
มีผู้โดยสารมาสี่ท่านนะครับน้ำมนต์น้องพลอยน้อง
ตอง
น้องอะไรนะ
ตอง
น้องตองน้องลืมชื่อน้องตองตลอดแล้วน้องตองแล้วก็ จ่าเอ็มนะครับผม ผู้โดยสารสี่คนนะวันนี้ มาดูว่าโชเฟอร์น้ำมนต์จะพาเราไปไหนวันนี้
วันนี้จะพาไปนักศึกษา
ทัศนศึกษาเมื่อวานก็ทัศนศึกษาวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมก่อนจ่าเอ็มจะกลับนะครับ พาเด็กๆมาทัศนศึกษากัน
แต่ที่ใหม่ผมมาจากบ้าน
ไปกับตอนนี้ได้
แล้วได้กลับตอนเย็นเพราะจะมีงานรำ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อย ก่อนจะถึงน่าจะเป็นแยกบ้านม่วง บ้านทางนะครับ
ถ้าเป็นการเดิน
อันนี้เป็นเส้นทางที่เรามาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวมันจะถึงตรงแยกใหม่แยกที่เรายังไม่เคยไปนะครับ
คราวนี้มาแบบว่าสว่าง ไม่ได้มืดเลยตอนนั้น
เราเริ่มชินทางแล้วน้ำมนต์เริ่มชินทางแล้วเมื่อวานยังไม่ชินทางเท่าไหร่
พอเย็นตรงไหนขึ้นไหน
แล้วทำไมถึงมานานแล้ว
เพราะเราไม่เห็น
ไม่กลัวมันหรอกจ้ะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเลย ระหว่างทางเราคิดแบบ
ทางก็จะเป็นชายป่านะครับ
ไปก็เลย ใช่
ทีนี้ก็ถึงค่ะ
ก็
โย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 เนี่ยมันนั่งอยู่นั่น เพราะมันเฝ้าพื้นที่ได้ดีมากเลยมันจ้องตลอดเลย
โดนด้วย จะดูรถข้างหน้า
โอ้มาแล้วตอนนี้ไม่เท่าไหร่เมื่อวานหนากว่านี้ นี่นะครับบรรยากาศอันนี้เป็นเส้นทางที่อยู่ด้านหลังนาของลุงพลนะครับผม มันจะทะลุกันหมดนะครับ เส้นนี้มาทะลุบ้านจำปาดง ส่วนเส้นที่เราไปวันแรกตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นจะไปทะลุห้วยน้ำเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเส้นที่จะไปใหม่นี้จะไปทะลุตรงไหนนะครับ รอดูรอติดตามนะครับ น้ำมนต์นำเที่ยวทัศนศึกษานะครับ คลิปนี้ น้ำมันจัดไปเต็มถังแล้ว ขี่ได้ทั้งวัน
ไป
เออ
ตัวเอาไปไม่เหมือนกัน ง่ายกว่าพูดถึงว่าเติมน้ำมันพวกมอไซค์เนี่ยแค่ร้อยกว่า
อ่าร้อยกว่าร้อยสี่สิบเมื่อกี้
มันไม่ถึงด้วย
ร้อยสี่สี่บาท ขี่ได้นานนะเนี่ยเต็มถังเนี่ย ว่ามอไซค์ไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่
บ้านใคร
เราก็ขี่ไม่เร็วนะครับ ขี่ความเร็วแค่ยี่สิบเองนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทัศนศึกษา
บ้านใคร
เปิดหูเปิดตานะครับให้กับเด็กๆนะครับ เพราะว่าปกติจะอยู่ในแต่ทุ่งนานะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ
รอยต่อไป
ใกล้แล้วใกล้ถึงทางแยกที่เรา
รอยที่เราไม่รู้จักไป
ใกล้ถึงแยกที่เรายังไม่เคยไปแล้วนะครับ
ในทางเดินได้เลย เขาลูกสาวคนเดียวเขาที่ รถมันมาเมื่อกี้แหละ ที่มันบอกว่ามีสามแยก ซ้ายขวาจะไปที่สะพานจะไปที่เรา
อันนี้เราจะไปขวาเนาะ
นี่เขาบอกให้เลี้ยว
ซ้ายเราจะกลับบ้านนะ เราจะไปขวานะ
แล้วเลี้ยว
ลองดูว่าเปิดเส้นทางใหม่นะครับ
ซ้ายขวาแบบนี้ต่อ
อันนี้เรามาแล้ว
มีวนอยู่ในลูกนะ
อ่าลุ้นกัน
มันเหมือนทะลุออกไป
ไป
เห็นแบบขับแป๊บเดียวทะลุถึงทางใหญ่เห็นไหม
เออ เหมือนเห็นสายไฟแล้ว
เห็นขับแป๊บเดียวเอง
มีสายไฟด้านเลยสายไฟเลย
ห้วยน้ำเที่ยงหรือเปล่าเนี่ย ห้วยน้ำเที่ยงสรศรีหรือเปล่าเนี่ย
บ้านนี้ ไม่มากันนะ ไม่บ้านเลย
ว่านี่อยากไปไป
เห็นล้อไม่คุยแล้วพลอย ไม่คุยลูกพลอยเลย
น้ำมนต์ ชวนพี่โอมขับบ้างไหมเนี่ย
ชวนไม่ออกมา
พี่โอมกล้าขับไหม
เอาแล้วแยกซ้ายขวาไปทางไหนแล้วตรงนี้
พี่โอมกล้าขับไหม
ไปทางไหนอยากตรง
อ่าซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาหมุนไปที่ไหนสักอย่าง
กำลังถอย
แยกมีเยอะมากเลยผมว่าวันนี้อาจจะ
เออแยกเยอะมากจำให้ได้นะจำให้ได้นะ
วันนี้ ผมว่าวันนี้สำรวจได้นะสองแยกนี่เลยเพราะว่าเราไม่ได้ขับช้าไงตอนเนี้ย แต่ว่าเวลาตอนนี้เราคือเราขับเที่ยง เรายังมีเวลาขับเยอะเลย มาขับยาผู้ใหญ่ดีอ่ะ ขายยาเฮ้ยมอไซค์ ตอนนี้เราจะเจอหมู่บ้านแล้ว เจอหมู่บ้าน